เข้าตาแฟนปีศาจแดง เมสัน กรีนวูดติดเทรนด์ทวิตหลังเกมล่าสุดที่เกตาเฟ่ถล่มคู่แข่งไปถึง 12 ประตูต่อ 0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอีริก เทนฮากกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤต หลังล่าสุดพวกเขาในฐานะแชมป์เก่าโดนคู่ชิงปีที่แล้วอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเขี่ยตกรอบคาราบาวคัพไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ในขณะที่ผลงานในลีกก็ถือว่าย่ำแย่ไม่แพ้กัน หลังผ่านไป 10 เกม พวกเขามีเพียงแค่ 15 แต้ม อยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนน ซึ่งหนึ่งในปัญหาหลักๆ ของปีศาจแดงในตอนนี้ นอกจากเกมรับจะรั่วเป็นน้ำแล้ว เกมรุกก็ถือว่าฝืดจัดไม่แพ้กัน หลังแนวรุกทุกคนนัดกันฟอร์มตกทั้งหมด นั่นทำให้ชื่อของเมสัน กรีนวูดอดีตกองหน้าของทีมกลับมาพูดถึงอีกครั้ง เพราะในตอนนี้ที่เขาถูกปล่อยให้กับสโมสรเกตาเฟ่ในลาลิก้าลีกสูงสุดของสเปนใช้งาน ปัจจุบันกรีนวูดเริ่มที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง หลังยิงไปแล้ว 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนามไปเพียง 8 นัดในทุกรายการ ในขณะที่ 2 ประตูล่าสุดที่เขาทำได้ในเกมที่ไปเยือน และเอาชนะทีมทาเดียนต้าไป 12 ประตูต่อ 0 ในศึกโคปาเดลเรย์ฟุตบอลถ้วยของสเปน เป็นการทำประตูที่แสดงให้เห็นถึงคลาสและการจบสกอร์ของเจ้าตัวที่ยังไม่ได้หายไปไหน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลมาเป็นปี เพราะติดคดีฉาว น่าสนใจว่าในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้ออปชั่นดึงตัวนักเตะกลับ เพื่อมาแก้ปัญหาในแนวรุกหรือไม่ กับอดีตนักเตะที่ครั้งหนึ่งทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเคยประเมินฝีเท้าเขาในราคาสูงถึง 100 ล้านยูโร ยังแสดงให้เห็นถึงเขี้ยวฤทธิ์และพิษสงที่เจ้าตัวยังมีอยู่เหมือนเดิม